สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้วนกลับมาดูนะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์นะครับตรงจุดข้ามแดนราฟาเนี่ยก็มีการปะทะกันนะยิงสวนกันเนี่ยนะมันจะลุกลามบานปลายหรือไม่นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ปฏิบัติการภาคพื้นดินราฟานะครับ หลังการปะทะชายแดนที่อันตรายถึงชีวิตอดีตนายพลอียิปต์นะครับเปิดเผยเป้าหมายแท้จริงของอิสราเอลเนี่ยคืออะไร อดีตนายพลของอียิปต์นะครับสร้างการกล่าวอ้างใหญ่ต่อปฏิบัติการราฟานะครับของ ไอ ดี เอฟ ความมุ่งหมายที่แท้จริงของอิสราเอลในราฟาเนี่ยคืออียิปต์ การกล่าวหาใหญ่นะครับของอดีตเจ้าหน้าที่ของอียิปต์ บรรดาความตึงเครียดอิสราเอลอียิปต์เพิ่มสูงขึ้นภายหลังการปะทะกันนะครับที่อันตรายถึงชีวิตใกล้ชายแดนราฟา ทหารของอียิปต์ถูกสังหาร ความหวาดกลัวของหนึ่งสงครามเต็มรูปแบบนะครับอิสราเอลอียิปต์เติบโตขึ้น ความตึงเครียดต่างๆได้กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วระหว่างอิสราเอลและอียิปต์ท่ามกลางสงครามกาซานะครับที่กำลังดำเนินไป อดีตนายพลของอียิปต์ท่านหนึ่งนะได้สร้างหนึ่งการกล่าวใหญ่นะครับภายหลัง หนึ่งการปะทะกันนะที่อันตรายถึงชีวิตระหว่างอียิปต์และอิสราเอล อดีตนายพลจัตวานะครับซาเมอร์แลกเฮบ ได้ถูกรายงานนะได้กล่าวว่าความมุ่งหมายที่แท้จริงของอิสราเอลในราฟาคืออียิปต์ไม่ใช่ฮามาส การกล่าวของอดีตนายพลจัตวาแลกเฮบนะครับได้ถูกรายงานโดยปาเลสไตน์โคนิเคิลโค้ดคำนะครับโดยอัลจาซีรา อียิปต์นะครับเตือนอิสราเอลนะกล่าวโดยอดีตพลจัตวานะครับซาเมอร์แลกเฮบนะผู้เชี่ยวชาญทางยุทธศาสตร์และการทหารของอียิปต์ตามการค้นคำนะครับโดยปาเลสไตน์โคนิเคิลว่า อียิปต์จะไม่ยอมรับอะไรที่กำลังเกิดขึ้นบนบรรดาชายแดนของพวกเขาและไม่มีกองกำลังใดจะป้องกันผู้ใดจากการโต้ตอบ อะไรนำไปสู่การยิงต่อสู้กันที่ชายแดนอิสราเอลอียิปต์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมกองกำลังอิสราเอลและอียิปต์ได้ปะทะกันใกล้ชายแดนราฟาระหว่างอียิปต์และกาซา ไคโรต่อมานะครับได้ประกาศ การสังหารของทหารอียิปต์หนึ่ง หนึ่งนาย ในการยิงต่อสู้นั้นนะครับกับทหารของ ไอ ดี เอฟ ตามบรรดารายงานต่างๆนะครับทหารอียิปต์รายนั้นเนี่ยได้ถูกนะประจำการอยู่บนหอคอยเฝ้าติดตามใกล้ชายแดนนั้น เขาได้มีปฏิกิริยาภายหลังการมองเห็นรถถังของอิสราเอลคันหนึ่งข้ามเส้นแบ่ง เอ่อ เข้ามานะครับบรรดาแหล่งข่าวความมั่นคงอียิปต์ได้กล่าว ทหารรายนั้นได้ถูกรายงานว่าได้เปิดการยิงและกองกำลังอิสราเอลนะครับก็ได้ยิงโต้กลับนะฮะสังหารเขา บรรดาแหล่งข่าวนั้นนะครับได้เสริม สิ่งนี้ได้จุดประกายหนึ่งการต่อสู้ด้วยปืนที่เข้มข้นรุนแรงระหว่างสองฝ่ายที่ซึ่งคนของ ไอ ดี เอฟ หลายนายได้รับบาดเจ็บ รัฐบาลทั้งสองฝ่ายกล่าวว่าการยิงแลกกันใกล้จุดข้ามแดนอียิปต์กาซากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หรืออิสราเอลและอียิปต์มุ่งหน้าสู่หนึ่งสงคราม รอยปีแตกนั้นระหว่างอิสราเอลและอียิปต์ได้ลึกมากขึ้นนับตั้งแต่ ไอ ดี เอฟ ได้เริ่มการบุกทางการทหารของพวกเขาในราฟา อิสราเอลได้ยึดครองควบคุมทางฝั่งกาซาของจุดข้ามแดนราฟาในช่วงต้นของเดือนนี้พฤษภาคม อียิปต์ยังได้เสริมความแข็งแกร่ง ท่าทีต่อต้านอิสราเอลของพวกเขาอีกครั้งท่ามกลางการโจมตีในไม่นานมานี้นะครับของ ไอ ดี เอฟ ในราฟา ไคโรได้ตำหนิอย่างแรงการทิ้งระเบิดโดยจงใจของบรรดาเต็นท์นะครับที่พักของประชาชนผู้พลัดถิ่นในราฟา กระทรวงการต่างประเทศของอียิปต์ได้เร่งเร้าอิสราเอลที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของศาลอาญาระหว่างประเทศและยุติบรรดาปฏิบัติการทางการทหารในราฟานะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ย ก็เกิดการปะทะกันนะที่ชายแดนนะอดีตนะครับนายพล ของทางด้านอียิปต์เนี่ยมองว่านะประเด็นเนี้ยนะปฏิบัติการทางภาคพื้นดินราฟาเนี่ยเป้าหมายไม่ใช่การกำจัดฮามาสแต่เป้าหมายเนี่ยนะคือมุ่งนะมองเข้ามาที่อียิปต์นะครับนะก็ติดก็ติดตามสถานการณ์คุณต่อไปนะครับว่ามันจะลุกลามบานปลายหรือไม่แต่ตั้งแต่ผมเห็นมาแล้ว คือความเกรงใจนะครับนะต่ออียิปต์เนี่ยนะแทบไม่ค่อยเห็นนะเพราะธรรมดาแล้วถ้าเกรงใจอียิปต์เนี่ยนะครับก็คงไม่นะไล่ล่าฮามาสนะครับมาประชิดชายแดนแล้วก็ยังลุกต่อในภาคพื้นดินนะครับเพราะมีโอกาสที่จะปะทะกันสูงมากเลย เพราะมันติดกันนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจนได้นะครับแต่คำถามคือจะลุกลามบานปลายไหมจนกลายเป็นสงครามตรงสงครามแบบเต็มรูปแบบ อันนี้เราดูพัฒนาการของสถานการณ์กันต่อไปนะครับก็ขอให้พิจารณาก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ